สนามหนึ่ง เต็นน้ำเงินเต็นสีแดงสนามสองที่ไม่มีป้าย เกมกำลังจะเริ่มครับผู้ตัดสินที่หนึ่งอมรธรรมผู้ตัดสินที่สอง ปัญญากำหนด ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันคุณครูพยนต์ภักดีภูนาถครับ สีฟ้าอาคาเดมี่วังชะโอนครับ สีเขียวกอง FC จากเขตปางศิลาทอง เกมกำลังจะเริ่มครับประมาณรุ่น 12 ปีแชมป์วังชะโอนครับ วันนี้เล่นรุ่น 13 ปี เอาละครับเกมเริ่มครับกอง FC สีเขียว ได้เปิดเกมเล่นก่อนครับแม่ลูกนี้ อัศวเดชใจกล้า เปิดออกครับลูกนี้วังชะโอนจะได้ทุ่มครับ วังชะโอนอะคาเดมี่ ทุ่มมา ของ FC ยกมาวังชะโอนตัดบอลได้ครับ เปิดทะลุออกซ้ายไปครับลูกนี้เจษฎาคำภักดี ล็อกมาตรงนี้ของเติมแล้วด้วยกราบซ้ายครับลูกนี้โอ้โหวราเทพวันวงศา ไม่ทันครับลูกนี้ บอลทุ่มของวังชะโอนอะคาเดมี่ ทุ่มมา กองยก คืนกลับไป เกี่ยวไปได้ไหมลูกนี้ โดนตัดได้ครับ เจษฎาออกซ้ายไปลูกนี้ ตัดได้ไว้ที่ เอกลินตลิก
เสียเก่งไทยซีรีส์ ไม่มาอีก
โต ทุ่มไกลเข้ามา
3 คู่ 4 คู่จบ
วังชะโอนอะคาเดมี่ พลิกหนีได้ไหมอ้าวลูกนี้กอง FC ตัดบอลได้ครับตัวแก้ไขคืน จ่ายคืนหลังเจษฎาคำภักดีผู้ตามตูเปิดสาดยาวมากอง FC เข่ายกไป ลูกนี้ไปนภัส โอ้โหโดนตัดได้นะครับ เอกลิน ซัดด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เปิดฉากมา ต่อบอลบุกเลยครับทั้งฝั่ง อะคาเดมี่วังชะโอน รุ่น 13 ปี บีอาร์ เอาลูกนี้ทันไหม ยังทันอยู่ครับแหมวราเทพวันวงศา ไม่ทันครับจังหวะนี้ ผู้สาประตูธนดล เปิดไกลออกมา เอาลูกนี้ทันก่อนไหมโอ้โหลูกนี้สะดุด ตัดบอลได้เร็วมาวังชะโอนแถวสอง ไม่มีจังหวะสับโยกเข้าขวา โดนกองหลังนิติธรสอนคำนี สกัดทิ้งออกไปได้ครับตรงนี้ เปิดฉากคู่แรกก็ ไม่ดูเชิงกันแล้วครับ ใส่กันเลย ทุ่มเข้ามา ภานุวัฒน์สวัสดิ์นาที เจมไป ของ FC เปิดออกขวาแม่น้ำหนักพอดีไปนะครับ เปิดไม่เข้าครับตรงนี้ โดนบังทางไม่ได้โดยตรีเทพสมดวงศรีบังไว้ครับ ผู้สาประตูธนดล เปิดมา ออกมากันตรงนี้ยัง0-0นี่ครับครึ่งเวลาแรก ฟุตบอล บีอาร์ จูเนียร์ซ็อคเกอร์ ลงยูทูบทุกวันแล้วครับ แต่ต้องเสร็จรายการก่อน อ้าวตรงนี้เอาทุ่มครับประสบการณ์
ปีที่แล้วก็ยัง โดนประท้วงก็เรื่องนี้
เดี๋ยวทุ่มครับทางฝั่งทีมอะคาเดมี่วังชะโอนตีเทพสมดวงศรีทุ่มไกลเข้ามา ปล่อยมาถึงตีเทพอีกไหม เอา โยกเข้าขวา มุมแคบได้ไหมไม่มีจังหวะครับพลิกกลับไปที คืนหลังมาโอ้โหลูกนี้เจษฎา เปิดโอ้โหลูกนี้กองหลังเคลียร์ออกมาได้ครับ ธีรเดชลาสิงห์ ผู้สินเป่า ช้าจังหวะแรก ได้เริ่มเล่นขึ้นมาก่อนครับทางฝั่งทีมกอง FC อัศวเดชใจกล้า อัศวเดชปล่อยไกลออกมา เอาหวังโจนะคาเดมี่ตัดบอลได้แล้วครับภานุวัฒน์สวัสดิ์นาทีภานุวัฒน์กระชากไปออกขวา เจอกองหลังไหม ภานุวัฒน์ โดนฉกไปแล้วครับแม่ตรงนี้เวลาเทพ จับบอลหลุดออกไปครับตรงนี้ หวังโจนะคาเดมี่จะได้ทุ่มครับ สุวพัฒน์พาพองสุวพัฒน์ทุ่มเข้ามา สุพัฒน์มงตั้งไว้แม่เกี่ยวบอลลงเนียนเลยครับตรงนี้ ของกอง FC คืนหลังไปครับพิทักษ์พลจวบบุญแม่ตรงนี้ เกือบไปเหมือนกันกิติศักดิ์ แพรสดดง
ถามว่าอาจารย์คนมาสอนให้ซ้อมให้
แต่มุมของทางฝั่งทีม
เขาเสียเวลาสละเวลา
วังโจนะคาเดมี่ครับตรงนี้
มันต้องมีงบประมาณให้เขาไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นหน่วยงาน
ตีเทพ จะเปิดนี้ขึ้นมา
ส่งแข่งเองมันใช้ตังค์ของเขาอ่ะแล้วเขาเสียเวลา
ตีเทพสมดวงศรี
ต้องให้เขาออกตังค์อีกเหรอใช่ไหมตรงเนี้ยมันเลย
ลอยมาหมดครับตรงนี้ สนามสองคู่แข่ง ลูกพญาวอริเออร์มาแล้วแต่ว่าโนนจันทร์ยังไม่ถึงครับ
ออกแรงเลย
มาเอาหรือเปล่ายังไม่ทราบ
เร็วๆ นั่นแหละรอดนั่นแหละ
ออกไงวะ สีเขียวกอง FC ก็ส่งเสริมและสร้างสรรค์โดยคุณครูชำนาญกันวี ทางฝั่งอะคาเดมี่วังโจรยังไม่ได้ ใส่ชื่อผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนมาให้ ลูกนี้เปิด เจษดา เดี๋ยวพลิกมาได้ไหมลูกนี้กระชาก โอ้ลูกนี้ บอลเข้าเพชรเร็วด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่เข้าซ้าย โอ้ ไปได้ไหมยิงไกลโอ้โหไม่ตรงกรอบเกือบไปเหมือนกันลูกนี้ เอกลินตลิกโต
2 ปีนะ ตัว เป็นไงตกกันเสื้อ
กอง FC เปิดสาดยาวโต้กลับมาลูกนี้เวลาเทพวันวงศาไม่ทันครับลูกนี้
ไปติดเข้ามาดีๆแล้วก็ไอ้นี่ไอ้ชูน่า
ยัง0-0นะครับ
ดูแล้วเด็กไม่ กี่คนเปลี่ยนไม่กี่คน ก็เผื่อไม่ได้เปลี่ยน
ธนาดล
ชุดเดิม
เปิดไกลไป
วัดกลับไปอีก
เอกลินจ่ายมาโอ้โหลูกนี้ไม่ทันเกือบไปเหมือนกัน โอ้โห แรงไปนิดนึงครับบอลมาเร็ว พอฮอตไม่ทันครับพันวัฒน์สวัสดิ์ณที กอง FC เปิดโต้เข้ามาในแดนของ กองเปิดออกขวามาได้ครับตรงนี้ เวลาเทพวันวงศาออกขวายาวไปเข้ามือผู้สาวตูธนดลขันธปัญญา วางเปิดออกมา เอกลินตลิโต กอง FC เปิดมาไม่มีใครครับติดตีเทพสมดวงศรีเปิดออกมาอมรเทพ ให้มา โอ้โหผู้สาวสูงกว่าด้วยกันครับ ธีรพลหลวงเพชร มรเทพทันไหมยกมาทางขวา บอลออกไหมตรงนี้บอลทุ่มของกอง FC เวลาเทพวันวงศาทุ่มไปบอลมาที่เวลาเทพยก พักไปได้ครับ อมรเทพยก บังไว้ได้ครับ แต่ย้อนกลับมาได้ครับนิติธรสอนขมีเปิดกลับมา ยกไปโอ้โหตรงนี้0-0นะครับครึ่งเวลาแรกรุ่น13 ปี สนาม 2 คู่แรก เปิดออกมาไม่ทันครับตรงนี้ พิทักษ์พงษ์จวบบุญ บอลทุ่มของทางฝั่งอาคาเดมี่วังโจน ทุ่มไกลมา บอลมาถึงกอง FC ตัดโอ้โหนี่ ตวัดเปิดไปไม่มีใครครับลูกนี้ สุวพัฒน์พาผ่อง ได้ทุ่มครับทั้งฝั่งกอง FC แต่ว่าไม่มีใครออกไหมตรงนี้ เป็นบอลทุ่มของวังชะโอนอะคาเดมี่ โดนดักไปได้เอาจับได้เขาโอ้ยิงเลยครับแม่ไม่จับโอ้ ลูกนี้คลาสสิกมากครับ โอ้ จากพานุวัฒน์สวัสดิ์นทีไปให้เอกลินตะลิกโล ตะลิกโตครับ ทำให้วังชะโอนขึ้นนำมาแล้วครับ1-0
ลดไม่ได้นะครับแต่ก็จะให้เขียนโปรแกรมให้อะไรให้เพื่อให้ทีมมันเยอะขึ้นได้มีวันหนึ่งให้มี สัก12 ทีม
มีประตูเกิดขึ้นแล้วสนุกแน่ โอ้ปามกันแม่จังหวะนี้ พลิกหนีไปได้ไหมนภัส ปาละ ปาละท่า ปาละเทปาละท่าอาจผิดขออภัย
3 ก็ 2,000 ท้ายก็ 1,000 ที่ 4 ก็ยังดีถูกไหมพี่มันก็ยัง
บอลทุ่มของกอง FC ทุ่มเข้ามา นภัสปาละเท
ค่าน้ำมันสตาร์ทรถ
นภัสไปได้ไหมตรงนี้นภัสดึงพลิกไป
ค่าสมัคร1,000
โอ้
ได้กำไร 1,000ไอ้เบนซ์
เปิดสาดยาวโต้กลับมาตรงนี้กอง FC ตัดบอลได้ครับตรงนี้ ออกขวาไปให้นภัส นภัสคืนมาพิทักษ์บุญจบบุญครับพิทักษ์พงศ์ โดนเข้าฟาวครับนภัส โดยตีเทพสมดวงศรี ผู้สินเตือนนะฮะ เล่นกีฬาต้องมีน้ำใจนักกีฬา ฟรีคิก
ตั้งเขาขอเสียไปประกาศให้ปางตาทองไปเช็คหลักฐานข้างหลังให้
ปางศิลาทองสีส้มไปตรวจหลักฐานที่เต็นท์ตรงสนาม2นะครับตรงเต็นท์ตรงป้าย BR ปางศิลาทอง ได้เตะมุมครับทางฝั่งทีม กอง FC คืนหลังมาพิทักษ์พงษ์จวบบุญ มาติดบล็อกครับลูกนี้ ติดบล็อกพานุวัฒน์ ทุ่มเข้ามา พานุวัฒน์โอ้โห เข้าช้าไปว่ะ ผู้ที่มักเล่นรุนแรงลูกอันตรายค่าโทษให้ผู้เล่น ของทางฝั่งกอง FC ตีเทพสมดวงศรีเปิดไกลไปหน้าประตู ไม่ผ่าน นิติธรสอนคำมีสกัดออกไปได้ครับตรงนี้ 1-0 สีฟ้ายังนำอยู่ครับครึ่งเวลาแรก รุ่น13 ปี มองไม่ถึงเอาโอ้โหนี่เขี่ยทิ้งออกมาได้ทันครับลูกนี้นิติธรสอนคำมี กองหลังว่าไงลูกนี้กฤษณะเจริญศรี
แทงบอลพอดีเลย
ไม่ทันครับจังหวะนี้
เข้าไปกัน
ทุ่มเข้ามา ยกมาได้ไหมลูกนี้ จิ้มออกไปได้ครับลูกนี้เจษฎาคำภักดี ได้ช่วงครับกอง FC ตามอยู่ 0-1 ช่วง ครึ่งเวลาแรก ปลายเกมก้าวเข้ามาเรื่อยๆอ้าวยกเท้าไม่เห็นแล้ว ฟรีคิกของทางฝั่งทีม อะคาเดมี่วังชะโอน
ยกขาไปแล้วพยายาม
ธนดล ขันธปัญญา
ขาลอยไปแล้ว
ธนดลเปิดไกลออกมา ติดนิติธรสอนเขามีตักมาอ้าวลูกนี้ ปั๊มอยู่ไว้ลูกนี้ เลี้ยงเลาะเปิดติดบล็อก
กิจการดีนะ
กอง FC ไม่ให้ออกครับตรงนี้ธนาเทพวันมงษา ธนาเทพยกโอ้โห อ้าวลูกนี้ โอ้ เปิดออกมา เขี่ยทิ้งออกไป เสียงเรียกมา โอภาปาใสกันหน่อย
ไม่เปล่าไม่เปล่า
ได้ทุ่มเข้ามา ฟรีคิกของ บอลทุ่มครับ ของ FC บอลทุ่ม โดย ธีรเดช ได้ย้อนเข้าไปพิทักษ์พงษ์คืนหลังมา บอลทุ่มของวังโจอะคาเดมี่ ทุ่มเข้ามาผู้สาวตัวขวามาโอ้โหลูกนี้เกือบไปเหมือนกัน ธีรพลหลวงเพชรเปิดไกลมาไม่มีไทยครับตรงนี้ บอลออกไปลูกเริ่มเล่นจากเกมประตูของอะคาเดมี่วังโจนครับ ช่วงท้ายเกมใกล้เข้ามายังนำอยู่ 1-0 ครับสีฟ้าถึงเวลาแรก ธนดล บอลออกซ้ายไป ตัดยาวไปครับตรงนี้เตเทพสมยงศรี
หันกล้องครับ
ปานทองจันพุทธมาช่วยถ่ายช่วงนี้ ไปแล้วโอ้โหตรงนี้ ออกครับ
ไม่เห็นครับพี่ผมมองไม่เห็น
ใช้กะเอาคำนวณเอาสมมติว่าออกเราต้องมาให้กล้องมาแนวนี้เลยมาแนวนี้
ใช่พี่แต่ผมมองไม่เห็นครับ
ต้องมานี่เลยไปเลย ปึ๊บเอาเลย ปึ๊บ ไปได้แล้วเจษฎาคำภักดีคือหลังมา เปิดออกซ้ายเจษฎาจับไปอยู่บอลลั่นครับ ยกไม่ติดกันโรลินพิทักษ์พงศ์จบบุญ
สนามหนึ่งมี VR ดูได้นะ
สนามหนึ่งโดนจับยังไม่มามั้ง
สนามสอง
สนามสอง
สนามหนึ่งเนี่ยกำลัง VR ดูได้
สนามหนึ่งกำลังลุยกันอยู่ครับ จับไว้แม่ ผู้ตัดสินละมอนพระธรรมปานวีโมเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับคู่แรกรุ่น13 ปีวันที่ 11 ธันวาคมผลปรากฏว่าเสื้อสีฟ้าอาคาเดมี่วังชนนำอยู่1-0จากผู้เล่นหมายเลข7เอกรินตลิกโตครับพักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
โยนไม้ให้ผมอีก
มันจะได้เป็นสีสัน